เฮ้ย สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะจ๊ะ วันนี้โอ้ย นานๆทีผมจะมาเล่นเกมผีแบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย Siren Head Boot ไอหัวลำโพงกลางป่า กลางป่าด้วยนะ มาอยากรู้ว่ามันจะหลอนขนาดไหน ผมคิดว่าไอ้ตรงกลางนี่น่าจะเป็นไอหัวไซเรน <laughs> มึงเลียนแบบไอ้ Pyramid Head ใน Silent Hill เปล่าวะเนี่ย มาลองดู หลอนไหมผมไม่รู้ นี่เป็นการเล่นครั้งแรก และเป็นครั้งสุดท้ายเลยมั้ง <laughs> ใจก็ไม่ค่อยอยากเล่นเกมผีในเวลาเที่ยงคืนอย่างนี้หรอก โอเค จะไปพูดพร่ำทำเพลงมากพอแล้วก็ เอาไปเอาไปแล้วนะไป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  เราชื่อคาร์เตอร์นะจ๊ะ เราเป็นตำรวจเหรอ from Alaska เออช่างมันไม่รู้ เรามาลุยอย่างเดียว เนื้อเรื่องไม่เอาเราเอาความหลอน อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกขออภัย มาดูซิ ไอหัวลำโพงจะแน่ขนาดไหน ตอนนี้เรากำลังขับรถอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอเคใช่ ภาพหลอนใช้ได้ โอ้ my god ผมก็ไม่เข้าใจทำไมเขา ขี่เข้ามา ขับรถเข้ามาใน กลางป่าแบบนี้วะ จะกลับบ้านเหรอ เอ่อ โอเค แล้วเสียงเพลงก็หลอนซะเหลือเกิน อ่าฮะ ว้าว วู้ ผมไม่รู้นะว่า <laughs> ขอให้ทำอะไรบ้าง ผมไม่ปงไม่แปล ผมเล่นตาม อัธยาศัยของผมเลยแล้วกันเนาะ โอเค ขับรถไปเรื่อยๆ กลางป่า กูจะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย กูจะเป็นบ้าเพราะเสียงเพลงเนี่ย เปิดเพลงอื่นไม่ได้เหรอ อุ้ย โอ้ my god อุ้ย ลงแล้ว มีปืนด้วย ไฟฉายด้วย มา จัดไป ตึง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  โอเค อ๋อมีการสอน อีซิลเอ่อมีปืนด้วยกูหยิบปืนก่อนเลยแหละ เอ้าปืนกับไฟฉายทำไม เอ้าปืนกับไฟฉายแม่ง <laughs> ไฟฉายมึงถือมือซ้ายปืนมือถือมือขวาทำไมมึง เอออย่างงี้สิ มา มา กูหัดพับจีมาเยอะ โอ้ หลอน วิ่ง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 ไม่ได้โอเค โชว์ object กูต้องทำอะไรวะเนี่ย ไฟซาร่าใครซาร่าวะ โอ้ยหมาหอนน่ะ หมาหอนโอ้โห หมาหอนฝั่งนี้ เออมึงหอนเป็นหวอรถตำรวจเลยนะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ไอ้ยะเจออะไรกูยิงดับอ่ะ กูมีกระสุนอยู่แค่หกนัดเอง ไม่มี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 อะไร โอ้ผมเจอบ้านหลังข้างหน้าว่ะ เว้ย อย่านะกูมีกระสุนนะ ไฟซาร่าโอเค ในบ้านนี่เหรอ เฮ้ยใครวะ ไม่ใช่ ขอสำรวจรถแป๊บหนึ่ง ไปไม่ได้ บังคับเหรอบังคับให้เข้าบ้านได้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  เคยกลัวไงมีปืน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  มีปืนไม่ฆ่าผี ปืนกูลงอักขระ ไว้เรียบร้อย อะไรวะเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ อันนี้อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ กูวิ่งต่อ หืม อืม เราได้ยินเสียงนาย ซึ่งไม่รู้เป็นเสียงอะไรเหมือนกัน วิ่งไปตามแสงไฟนี่คือปลอดภัยสุดแล้ว อะไรวะเนี่ยวิ่งออกจากบ้านแล้ว วิ่งเข้าบ้านแล้วออกจากบ้าน เฮ้ย วิ่งไปเรื่อยๆอะ ตามหาซาร่าแล้วซาร่าอยู่ไหนวะเนี่ยซาร่าคือใคร อย่าโผล่มานะเว้ย ยิงแม่นนะเว้ย แม่นแม่นแม่นไปดูจาก พับจี ได้ขอบอก ขี้โม้อีกแล้ว อันนี้มันรถเราปะ เฮ้ยอย่าบอกเราผมวิ่งออกมา ที่เดิมอ่ะ โอ้ย อาจจะไม่ใช่ วิ่งต่อไปอาจจะเป็นรถซาร่าก็ได้ ซาร่าคอนเนอร์จาก Terminator สองหรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้ มาผิดทางเหรอ เชะกูวิ่งมาตั้งนาน แยะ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  คือที่ผมวิ่งมานี่คือผมวิ่งผิดทางใช่ไหม โอ้ my god ทำไมขากลับเป็นไกลวะ วิ่งไป มาเข้าบ้านอีกรอบมา ก็น่าจะถูกทางแล้วนะ บ้านหลังนี้มีหลายชั้นน่าจะมีชั้นสอง ถูกต้อง She not here เธอไม่อยู่ที่นี่ ไปดูที่รถเหรอ ได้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  ก็จะไปคิดที่รถเราก็ไปดูแล้ว เฮ้ย เลือด กูต้อง follow the blood ไหมเนี่ย มันไม่ดีเลย ใช่ ไม่ดีกับกูด้วย โอเค ตามเลือดไป ทำไมไม่วิ่งเข้าบ้านวะมึงวิ่งออกมากลางป่าเนี่ยนะ โอ้ ไม่ก็ อย่าโผล่มานะ ผมไม่รู้แหละอะไรจะโผล่ออกมา แต่ก็เตรียมใจไว้ก่อน สิบหกนัดอันมีค่า เพราะเรามีกระสุนแค่สิบหกนัด โอ้โหซาร่า คุณเธอคือใคร วิ่งตามไป ตามรอยเลือดไป โอเคทางนี้ อ่า โอเค ตกใจตกใจ ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆดนตรีนี่มันก็เล่าหลือเหลือเกิน โอ้ my god ซาร่านั่นใช่เธอหรือไม่ โอเคทางนู้นทางนู้นทางนู้น เออซาร่าเธอหนีไกลเกินไปแล้ว เราจะเจอเธอได้ตอนไหนเอ้ย ไม่นะ นี่คือ ซาร่า ใช่หรือไม่ ทำไมเธอโดนสังหารโหดเยี่ยงนี้ เราจะทำไงต่อกันดี อ่า เฮ้ยอะไรวะ ฮะ ยิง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  เฮ้ย ยิงอ้า โอ้แม่งมีเสียงวอด้วยอ้า อะไรมึงเนี่ย ก็ยิงไปแล้วมัน ไม่ร่วงหรอโอเคมาเอาใหม่ เฮ้อซาร่า ทำไมเธอเป็นเช่นนี้ ไอพีระมิด ไอหัวลำโพง มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว ผมต้องทำไงวะผมต้องวิ่งหนีไปที่เดิมเหรอ หรืออะไรวะ ไอพีระมิด ไป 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 อย่า stun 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 อ่ะ อ่ะกู โอ้โหแม่งวิ่งมาเหมือนวอตำรวจเลยใช่ไหม อ่ะอ่ะอย่า ไปไป อ้า ผมจะฆ่ามันไงวะเนี่ย อ่ะ อ่ะ เออซาร่ารอบที่สามแล้วซาร่าเอ๋ยฟื้นสักทีเถอะ สภาพนี้คงฟื้นไม่ได้ง่ายๆ ผมไม่รู้ต้องหนีไปทางไหนอะ มาแล้ววิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว ไอหัวลำโพงวิ่งมาแล้ว อย่า stun stun stun
This is the police. We have you surrounded.
วิ่งย้อนย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับรอยเลือด อ่ะ reload มึง reload นานจังวะ reload เร็วๆดิ เสียงมันวิ่งไล่ตามกูมาแล้ว ครับผม อะไรของเขาเนี่ย มา มา วิ่งเป็นพี่ตูนเลยนะมา ไอ้ พีระมิดเฮดยิงกี่นัดวะหนึ่งสองสามสี่โอเค stun
Put your hands on the vehicle.
กู reload ก่อนเลย ฟังเสียงมาดิฟังเสียงมาดิ มึง reload เร็วๆดิมึง reload ปืนนะไอ้ชิบหาย อย่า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 โอเค stun reload กูต้องรอดกูต้องรอด นี่กูมาหาซาร่าแล้วโดนไอ้บ้าไล่ตามมาเนี่ย ฟังเสียงฟังเสียง อย่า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 อ้า
เกมเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ฝันดีทุกคนบาย